ครับ วันนี้เฮาจะมาดูสระเอานะครับ มันก็จะสับสนกับภาษาไทยนิดหน่อย มันจะบ่เหมือนกั๋นนะฮะ ลองมาดูนะครับ เอาขึ้นเหีย เดี๋ยวจะเน่าหน่อเจ้านะครับ อันนี้เป๋นภาษากำอู้นะครับ เฮาจะเขียนไปต๋ามภาษาอู้นะฮะ กำนี้มาดูภาษาล้านนานะครับ เอานะครับ ตั๋วอะนะครับ ใส่ไม้กู่นะฮะ สระอุนะ สระอูนะ ไม้กู่นะ แล้วก็ปยานนะครับ มันก็จะเป๋นตั๋วเนี้ย ตั๋วพิเศษนะครับ แล้วใส่ไม้ก๋านะฮะ ใส่ไม้ก๋านะฮะ อันนี้อ่านว่าเอานะครับ เป๋นตั๋วพิเศษนะฮะ เอา เอานะฮะ ขึ้นนะครับ ขึ้น เสียงโทพิเศษนะฮะ ตั๋วคะนะครับ ใจ๊ตั๋วคะนะครับ ขึ้นนะครับ เดิมนะฮะ เดิมใจ๊สระอือนะครับ ใจ๊สระอือนะฮะ บ่าเดี่ยวนี้ ปัจจุบันเฮาจะใจ๊สระอึนะครับ คือมันใก้เหมือนภาษาไทยหน่อย มันก็ขึ้น มันตรงๆ หน่อยนะครับ นะ ภาษาเดิมเปิ้นใจ๊สระอือนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ตั๋วนะเอาไว้ข้างลุ่มนะ ขึ้นนะครับ ขึ้นเหียนะครับ เหีย เหียนี่เฮียนไปแล้วนะครับ เฮียน เหีย เหียนะ ถ้าสมมติว่าเป๋นเหียนี่ อันภาษาไทยมีสระเอีย เฮาก็บ่ใส่เหีย เฮาก็บ่ต้องใส่สระเอียเนี่ย แบบอี้เหียนะครับ เหีย ถ้าสมมติว่าเฮาใส่สระอิ มันก็ก๋ายเป๋นเหยนะครับ แบบอี้เหียนะครับ เดียวนะครับ เดียว เดียว ถ้าสระเอียเดียวเฮาก็ตัด สมมติเอาเขียนไปก่อนนะครับ เขียนไปก่อน มันเดียนะครับ เดีย เดีย อย่างเงี้ยมันเดีย แล้วก็ตั๋ววะนะฮะ เป๋นเดียวนะฮะ เพราะว่าภาษาล้านนาจะต้องตัดไม้เก๋ออกนะครับ ตัดออกไปครับ อย่างเงี้ยเดียวนะครับ เหีย เดียว จะนะครับ ตั๋วเดียวนะครับ จะนะครับ มันจะอยู่แล้วนะครับ ตั๋วเนี้ย จะ บ่ต้องไปใส่หยังแล้วครับ บ่ต้องใส่สระอะ บ่ต้องใส่หยังแล้ว มันก็ต้องจะแล้วครับ เน่านะครับ จะเน่า ตั๋วนะ ไม้ก๋า ปยาน มันก็จะเป๋นตั๋วเนี่ย เนา มันจะเนานะฮะ มันเป๋นไม้ก๋ากับไม้อา แบบอี้อ่านว่าโนนะครับ โน เป๋นสระโอนะครับ ภาษาบาลีเนี่ย ถ้าบ่มี ถ้าเป๋นไอ้ไม้ก๋า ไม้เก๋กับไม้ก๋าควบกั๋นเนี่ยนะ มันเป๋นสระโอครับ เพราะฉะนั้นสระเอา มันจะต้องมีไม้ผัดหรือไม้ซัด ไม้กั๊กเนี่ยครับ แบบอี้อ่านว่าเนานะครับ เน่า เนา นะ แบบอี้เนาละ เนา ใส่ไม้เอกเข้าไปนะครับ เอาเลื่อนไปอยู่ข้างบน เน่า จะเน่า อันนี้เน่าละ เน่าแน่ๆ ละ เน่า นอ นะ ตั๋วนะนะครับ ไม้ก๋อ นอ อันนี้อ่านว่านอนะ นอ ใส่ไม้เอกไปนะครับ เอาเลื่อนมาอยู่ข้างบน อันนี้น่อนะครับ เน่า น่อ เจ้านะครับ เจ้า เจ้าเสียงโทพิเศษนะ เจ้าก็ใจ๊ตั๋วจะนะครับ จะต้องใส่ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัด ไม้ผัด ไม้ซัด ไม้กั๊ก อะไรนั้นนะ มันแล้วแต่จะฮ้องอะ จะเอกอะฮะ เจ้านะครับ แบบนี้เจ้านะครับ เจ้า เอาขึ้นเหีย เดี๋ยวจะเน่าหน่อเจ้า นะครับ ลองมาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตนะครับ เอา ขึ้น เหีย เดี๋ยว จะเน่าหน่อเจ้านะ เอาขึ้นเหีย เดี๋ยวจะเน่าหน่อเจ้านะครับ นี่เป๋นภาษาปริวรรตนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะอ่านแต๊ๆ มัน เอาขึ้นเหีย เดี๋ยวจะเน่าหน่อเจ้านะครับ เจ้าตังบนเนี่ย เสียงกำอู้นะฮะ จะต้องมีจุด ใส่จุดหมายหื้อมันเน้นนะครับ เน้นเสียงโทพิเศษนะครับ